สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้เราอยู่กับทีมงานศิลปินภูไทนะครับ วันนี้ทำการแสดงอยู่ที่วัดบ้านยางน้อยอำเภอเขื่องในครับ ทีมงานกำลังเซตระบบครับ โอ้สวัสดีครับอาจารย์บอสสวัสดีครับอาจารย์
ครับผม
โอ้ สวัสดีสุผู้สุคนอาจารย์บอสเศร้าเสียงหรอครับ
ยังครับ
ยังบ่ทันเศร้า
ยังเลยครับ
แต่ว่าเปิดเพลงแล้ว
เศร้า ครับถ่ายเศร้าหางเครื่องอะไรตอนนี้
ตอนนี้ทดสอบเสียงอีหยังครับ มันเป็นอี นี่
dimmer ครับ dimmer
อ๋อตัวนี้เป็นส่วนส่วนส่วนประกอบในการแสดงคือกันเนาะ
แม่นครับมันเป็น harmonic ของเสียงที่ใส่ในซาวด์เปิดการแสดง
อ๋อครับเปิดการแสดง
ครับเป็นเสียง harmonic
คือก่อนจะโชว์วงต้องเปิดเสียงนี้ซะก่อน
แม่นครับแม่นบ่แม่นเสียงจริงอะครับเป็น
อ๋อ
harmonic ที่คล้ายๆกับ
อ๋อ
harmonic sub แต่ว่าเราต้องการ
ครับ
harmonic ของรวมโชว์ครับ
อ๋อนี่ <laughs> ตอนนี้มีเสียงจีของระบบนะครับ
ตอบเช้าลงกว่า
ตอนนี้ทีมงานทุกท่านกำลังเร่งเตรียมความพร้อมนะครับ เพราะว่าเราทำการแสดงอ่า สองทุ่มนะครับสองทุ่มโดยประมาณครับ ทีมงานศิลปินภูไทครับนี่ครับ
จีให้นะหรือว่าเราถอดจอก็ได้
เดี๋ยวพาพี่น้องย่างเบิ่งครับ
อืมรับปรับลงกลับก็ได้ที่เป็นทางหา
บัตรห้าสิบบาท
ไอ้ไอ้เก้าเก้าเก้ายิ้มมือนี่คือลงเก้าก็จะกู
ครับ
เก้ายิ้มมือลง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 นะครับ
ระบบไฟแสงสีครับ ตู้เสียงกลางก็เป็นอเมเจอร์นะครับ อเมเจอร์ครับ ตู้โล่เป็นวอเทคนะครับ ตู้คู่ ตู้คู่นะครับทีมงาน เมื่อกี้เอาฉากขึ้นแล้วนะครับ เมื่อกี้เอาฉากขึ้นแล้วทีนี้เอาฉากลงนะครับ เพราะว่าตอนนี้ลมแรงครับ เมื่อกี้เอาขึ้นแล้วครับ อ่าทีนี้เอาลงนะครับ เอาฉากกลางลงนะครับ เพราะว่า ลมตอนนี้แรงมากครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ลมแรงจริงๆครับ ตอนนี้เพื่อความปลอดภัยครับ แต่ให้มีฝนบ่มีหรอกครับ ไม่มีฝนแน่นอนครับ ลมแห้งครับ เบิ่งสังเกตที่ ขนนกโลดครับ สังเกตที่ขนนกครับ ลมแรง ลมแห้งพอสมควรครับ มีรถจอด้วยนะครับนี่รถจอครับ กำลังเอาฉากลงครับแล้วก็มุงผ้าด้วยนะครับ มุงผ้าเพื่อความปลอดภัยนะครับ <coughs> เทื่อเทื่อมีฝนนะครับถ้าบ่มีฝนก็แล้วไปนะครับ แต่ถ้ามีฝนก็ต้องเตรียมความพร้อมไว้นะครับ นี่ครับ แต่น่าจะเศร้าล่มแล้วครับเอ้าแห้งละตอนนี้ บ่น่าจะมีล่มอีกแล้วครับ รถจอนะครับ พาเบิ่งบนเวทีนะครับ สวัสดีครับผม โอ้สวัสดีครับ อาจารย์ปอกแป๊กสวัสดีครับอาจารย์โอ้ ตั้งตั้งตั้ง
ครับ
กินข้าวแล้วครับ
กินแล้วครับ กินก๋วยเตี๋ยวอยู่ข้างหน้านี่ครับ
อ๋อนี่ครับตั้งกองแล้วครับ ลมลมแรงนิดนึงครับ แต่ก็บ่น่าจะมีฝนมีฟ้ามีฝนหรอกครับ ลมซื่อๆครับ บ่น่าจะเป็นหยังครับ เอา เตรียมความพร้อมไว้ก่อนครับเผื่อมีอะไรเกิดขึ้นนะครับ